ฮัลโหลฮัลโหล test test หนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหล อ่าครับก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับในเช้าวันอังคารอย่างนี้นะครับมาพบกับผม PJ กิในรายการ SDRadio นะครับในช่วงของผมได้นะครับนั่นก็คือ Back to the theater นั่นเองครับ รายการของผมนะครับจะมาอัปเดตหรือมาพูดเกี่ยวกับหนังนะครับที่จะเข้าโรงใหม่ หรือพูดเกี่ยวกับเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับหนังที่ทุกคนอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับ ก็ทุกท่านยังจำได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่คราวที่แล้วนะครับผมได้พูดในเรื่องของสิบอันดับภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลไปนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงหนังแอนิเมชันนะครับที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน และนี่ก็เป็นภาคที่สามของภาคต่อแอนิเมชันนี้แล้วนะครับ อ่าก็หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับนั่นก็คือ หนังเรื่องคาสามนั่นเองครับ ก็หลังจากที่ภาคแรกและภาคสองนะครับ ทำรายได้ไปอย่างมหาศาลเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ นะครับ ก็ หลังจากที่ภาคแรกภาคสองกวาดรายได้ไปอย่างมหาศาลนะครับในปี สองพันหก และ สองพันสิบเอ็ด ตามลำดับนะครับ โดยคาสามนะครับนั้นจะเข้าโรงภาพยนตร์ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันสิบเจ็ด นี้แล้วนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นการกลับมาซิ่งในสนามอีกครั้งนะครับกับภาพยนตร์แอนิเมชัน เรื่องล่าสุดของ Disney Pixar นะครับ โดยคาสามนะครับภาคนี้ได้มีการปรับโทนของหนังให้มีความ dark มากขึ้นแล้วก็เพิ่มความดราม่ามากขึ้นไปอีกนะครับ โดยในตัวอย่างหนังนะครับได้เล่าเรื่องราวย้อนหลังจากที่ Lightning McQueen นะครับ รถซิ่งคันสีแดงเจ้าของหมายเลขเก้าสิบห้านะครับได้ประสบอุบัติเหตุระหว่างการแข่งขันนะครับ ซึ่งนั่นก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เขาไม่สามารถลงแข่งในสนามได้อีกต่อไปครับ โดยในภาคที่สามนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยการตามหาเป้าหมายของชีวิต ในวันที่ถึงจุดสูงสุดและถึงจุดตกต่ำสุดในชีวิตของ Lightning McQueen นะครับผู้เป็นตำนานรถซิ่ง โดยในภาคนี้นะครับก็กำกับโดยไบรอันฟรีนะครับผู้ที่วาง storyboard ให้กับ Cars มาแล้วทั้งภาคหนึ่งและภาคสองนะครับ โดยเรื่องย่อของเรื่องนี้นะครับก็หลังจากที่เขาพ่ายแพ้ให้กับนักแข่งรถรุ่นใหม่นะครับ อย่าง นะครับ Lightning McQueen นะครับรถซิ่งคันสีแดงนะครับเจ้าของหมายเลขเก้าสิบห้านะครับผู้ที่เคยเป็นตำนานก็ได้หลุดออกจากวงการแข่งขันรถที่เขารักนะครับ ซึ่งการที่เขาจะกลับเข้าไปสู่การแข่งขันได้อีกครั้งเนี่ยเขาก็ต้องการความช่วยเหลือจากช่างเทคนิครุ่นใหม่นะครับอย่างครูซ รามิเรสครับ และด้วยแผนที่จะเอาชนะของเขาเองนะครับบวกกับแรงบันดาลใจจากฮัสซันฮอร์เนตตำนานยอดรถแข่ง สุดยอดฝีมืออันล่วงลับนะครับ และเหตุการณ์แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอีกมากมายนะครับ ก็ ดูฟังดูน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็แต่ว่าโดยรายการผมนะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ผมเห็นว่าตัวละครของเรื่องนี้นะครับมีมากมายและดูน่าสนใจมากๆเลยครับ ก็ มาเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือ พระเอกของเรานั่นเองครับนั่นก็คือ Lightning McQueen นั่นเองครับ รถซิ่งคันสีแดงเจ้าของหมายเลขเก้าสิบห้านะครับ ผู้เคยเป็นตำนานในสนามแข่งขันมากมายแต่ว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุในการแข่งขันนะครับเขาก็ ต้องออกจากวงการแข่งขันรถที่เขารักไปนะครับ แต่เขาก็ต้องการกลับเข้าไปใหม่นะครับ ด้วยการลงแข่งรถนะครับในสนามที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือ Piston Cup นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็น ตัวละครใหม่นะครับ นะครับนั่นก็คือแจ็คสันสตอร์มนะครับรถแข่งรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับที่มีความสามารถ ทั้งความเร็วและความแรงนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นคู่ปรับคนสำคัญของ Lightning McQueen ในภาคนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นตัวที่น่าจะโดดเด่นในภาคนี้มากๆเลยครับนั่นคือ ครูซ รามิเรสนั่นเองครับเพราะเป็นช่างเทคนิคนะครับ รุ่นใหม่ที่ทำงานให้กับรถแข่งสเตอร์ลิงนะครับ โดยเธอได้รับมอบหมายให้มาช่วย Lightning McQueen ให้กลับมาลงแข่งในสนามได้อีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัวที่หลายๆคนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับนั่นคือ Sally Carrera ครับรถสปอร์ตรุ่น เก้าเก้าหก Generation Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ แฟนสาวของ Lightning McQueen นั่นเองครับ ก็ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตัวละครนะครับ ก็เรื่องนี้ยังมีตัวละครอีกมากมายนะครับทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่านะครับอย่าง Mac ทู Meter Strip Better Carl Weathers Gordo Texinoco Sterling Danalia Certain นะครับ Julia Moon River Scott Louis Nat Smokey Shannon Spooky และ Miss Peter ครับผม ครับ ก็นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เวลาของรายการผมก็หมดลงแล้วนะครับ ทุกท่านยังสามารถเข้าไปติดตามผมและพี่เจคนอื่นๆนะครับ หรือว่าเช็ค ดูตารางออกอากาศหรือว่าฟังเพลงสบายๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่มีโฆษณาคั่นก็สามารถไปเข้าไปฟังกันได้นะครับ ที่เว็บ radio ดอท เอส ดี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชัน SDRadioOnline นะครับ ก็สามารถไปโหลดกันได้ทั้งทาง App Store และ Play Store นะครับ search เข้าไปเลยครับ SDRadioOnline นะครับ หรือสามารถมาขอเพลงใหม่ๆนะครับ ได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ SDRadio นะครับ วันนี้ผม พี เจ กิก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ ผมจะมาพูดเรื่องอะไรในสัปดาห์หน้าก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ